สวัสดีครับวันนี้ลงสนามจริงนะครับใส่เบ็ดกบ มาลูกเอามานับดูซิมีกี่หลังมีกี่อันเบ็ด
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2
เอานับ
3 4
เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ต้องไปหาเหยื่อก่อนเหยื่อก็จะเป็นไส้เดือนนะครับเหยื่อมาตรฐานนะครับ
5 6 7 8 9 10
กี่อัน
10
10 คัน 10 อันนะครับ 10 หลังวันนี้
พ่อมาดูนี่
เดี๋ยวไปขุด ก็ มาขุดไส้เดือนนะครับตอนนี้ก็ได้มากี่ตัวแล้ว
12
12 ตัวนะครับ มีสแปร์ไว้อยู่2 ตัวนะครับก็มาขุดเอาอีกสัก3 ตัวนะครับเอาใกล้ๆเอาแถวนี้แหละครับ เหยื่อมาตรฐานเนี่ยเอาตรงนี้ มาลูกมาเอาเดี๋ยวพ่อจะขุด
ไหนพ่อ
เดี๋ยวนะอย่าพึ่งเข้าไปนะมันจะโดนขา
มันอยู่ตรงนี้เหรอ
ไหนล่ะมีไหมล่ะ ไม่มี
ไหนบอกว่ามีไง
<laughs>
โกหก ไหนบอกว่ามี
นี่ไง
ไหน
นี่ครับไส้เดือนก็ตัวใหญ่ๆ นี่
ดึ๊บ
ฝึกนะครับฝึกลูกให้
นี่ จึ๊บโอเคได้แล้ว
รู้จักทำมาหากินเพื่อไม่ได้มี เผื่อลูกไม่ได้มีโอกาสในการหาก็ยังมีความรู้ว่าการใส่เบ็ดมันเป็นยังไงนะครับ
นั่นไง ตัวขาดไหม ฮะ ขาดไหมพ่อ
ไม่ขาด
จึ๊บ
เอาอีกหนึ่งตัวจะไปละ
ตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้าย เอาตรงนี้ก่อน นี่ไงอ่ะตัวสุดท้าย
เหรียญ
เงินอันนี้ไงตัวสุดท้าย เนี่ย
นี่ขาดไหม
มันขาดละเอาตัวนี้
มันขาด2ตัว ใช่ไหม
ใช่ พร้อมแล้วครับจะไปใส่เบ็ดแล้วครับ เก็บเงิน
นี่
เหรียญบาท
ไปซื้อไส้เดือนไป
แล้วไปซื้อใส่เอาไปใส่กันครับ10 หลังนะครับ10 คันนะครับ นี่ไง
พ่อ เหรียญมาจากไหน
เหรียญพ่อทำหายแหละ ครับไปใส่กันครับ
ไปใส่กัน
เนี่ยครับบรรยากาศวันนี้นะครับ นี่ไงเห็นตัวเล็ก เราจะใส่อยู่กี่หลังเบ็ด
10
แล้วมีไส้เดือนกี่ตัว
15
15 ตัวนะครับเราต้องใส่เวลาใส่เบ็ดกบ นะครับเราก็ต้องใส่ตรงที่มี น้ำปะปายนะครับน้ำบ้างนะครับถ้าน้ำเลยเนี่ย เดี๋ยว กบมันไม่ค่อยอยู่นะกบมันจะเป็นอยู่ลักษณะนี้นะครับ มีน้ำบ้าง เล็กน้อยนะครับ ก็จะใส่ตรงนี้
พ่อ
ตรงนี้3ตรงนี้3แล้วก็ตรงนั้น3นะครับ
พ่อ
เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ
พ่อ เราเห็นอะไรสีชมพูด้วย
<laughs>
นั่นไงเห็นไหม
นี่ครับความสูงก็อยู่ที่
ความยาวก็จะอยู่
ประมาณ 15-25 เซนนะครับ
25 เซนความสูง
ครับไส้เดือน อีก 4-5 นะครับได้จะเสร็จแล้วครับ
น้ำอยู่นั่น
ไปกันต่อเลยโอ้บรรยากาศดีครับ
ไปดูกันต่อ
ครับก็ใส่หมดแล้วครับเหลือไส้เดือนกี่ตัว
1 2 3 4 5
5 ตัวนะครับก็ใส่ไปบนคันนาก็ใหญ่นะครับเดินสะดวกนะครับปลอดภัยอยู่นะครับไม่ได้รกนะครับ ก็ใส่ไปทั้งหมด9หลังนะครับเพราะว่ามีหลังหนึ่งโอ้ยอย่าไปตีอย่างนั้นตัวนี้เบ็ดมันหายเบ็ดมันขาดนะครับก็เหลือ9ครับเหลือเบ็ด9หลังเดี๋ยว
ค่ะ
สักประมาณ ใกล้ๆค่ำค่อยมาดูกันนะครับ
ว่ากบกินเหยื่อไหม
ว่ากบกินเหยื่อไหมวางไว้นี่นะลูกเดี๋ยวเราก็เดินมาตรงนี้ วางเหยื่อไว้ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวอย่าไปตกปลา
โอ้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ตก ครับบรรยากาศยามเย็นนะครับเดี๋ยวจะมาใส่เบ็ดปลานะครับเวลาพอมันมีปลามันน้ำเป็นคลื่นๆนะครับเดินเช็คปลาด้วยวางลงลูกปะ เดินเช็คปลาด้วยนะครับแล้วเอากลับก็ได้ นะครับน้ำตรงนี้ ถ้าเดินไปแล้วน้ำเป็นคลื่นคลื่นไปแสดงว่ามีปลานะครับเดี๋ยวเจอกัน ตอนสักครู่นะครับ ตอนเย็นๆตอนตะวันตกดินนะครับ
พ่อ พ่อ พ่อ
ครับก็บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ลูกก็ไม่ให้มาด้วยนะครับมาดูเบ็ดนะครับ อันไหนที่เหยื่อมัน หมดเราก็จะเก็บไปเลยนะครับมีทั้งหมด9คัน9หลังนะครับ อันนี้ไม่โดนนะครับมี กบเล็กครับเนี่ยโอ้ยังไม่โตนะครับ อ้าวไม่เห็น นี่ครับเนี่ยตัวเล็กๆเดี๋ยวจะ ปุ๊บ เนี่ยมันจะมากินเนี่ย ตัวเล็กอยู่นะครับ เนี่ย โอ้โห กบมันตัวเล็กครับ โอ้กบยังเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดู เรื่อยๆนะครับอีกก็ไม่โดน เดี๋ยวตอนเช้ามาดูใหม่นะครับ เอาละครับพอถึง ตอนเช้านะครับเราก็จะไปดูฝนตกนะครับเดี๋ยวจะเอาร่มไปด้วย นี่ครับอุปกรณ์ที่เรา จะไปใส่กบ มีทั้งหมด9หลังนะครับ ไปเดินชมบรรยากาศไปด้วยกัน ฝนตก6 โมงนะครับตอนนี้ บรรยากาศยามเช้านะครับ ฝนก็มาตก ในช่วง ที่น้ำขาดพอดีนะครับ แต่ตอนนี้มันมีคลองส่งน้ำก็ไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรนะครับ หลังแรกจะมาแล้วครับ เมื่อคืนนี้ ว่าจะมาดู อ้าวติดแล้วครับ หลังแรกครับ กบ ตัวเล็กครับ โอ้ตายครับ เสียบไว้ก่อน ถ้ามาตอนกลางคืนมันก็คงจะ แต่ตัวเล็กนะครับ หลังที่หนึ่งผ่านไปหลังที่สองครับ หลังที่สองไม่ติดครับ หลังที่สอง เดี๋ยวมาเสียบไว้ก่อนครับมีเหยื่อเหลือนิดนึง เดี๋ยวขากลับค่อยเก็บ โอ้โหมีนกมากินกบนี่ หลังที่สามก็ไม่ติดครับ ไม่ติด เสียบไปก่อนครับ หลังที่สี่ หลังที่สี่ก็ไม่ติดครับ โอ้ ไม่หมานไม่หมาน หลังที่ห้าอ้าว หลังที่ห้าติดครับ เอ๊ะกบมันตัวเล็ก นี่ครับ ตัวเล็ก เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังนะครับ หลังที่หก หลังที่หกก็ติดนะครับเนี่ย ผ่านไปหกเหลืออีกสามครับ หลังที่เจ็ด หลังที่เจ็ดไม่ติดครับเหยื่อก็เหลือเหมือนเดิมครับ หลังที่แปด หลังที่แปดก็ไม่ติดครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ หลังสุดท้าย ไม่ติดครับ เดี๋ยวไปชมสรุปกันครับ เนี่ยกบตัวเล็กๆยัง กระโดดไปกระโดดมาครับ ครับสรุปผลนะครับ เบ็ด9หลังได้กบ1ตัว2ตัว3ตัวนะครับเดี๋ยวจะเอาไป ปล่อยนะครับปล่อยในคอกที่ เราสร้างไว้นะครับคอกกบอารมณ์ดี นี่ครับมาแล้วครับจะปล่อยแล้วครับในคอกกบอารมณ์ดีครับ ไป ไป ไปแล้วครับ <laughs> ตัวนี้ตายไม่ได้เอาออก ปล่อยไว้ในคอกนะครับแต่ว่ากบเวลามันไม่เคยกินหัวอาหารนะครับยังไงมันก็ จะกินกันอยู่ดีนะครับแต่ก็เลี้ยงไส้เดือนไว้อยู่นะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากๆครับสำหรับใครที่ ติดตามแล้วก็คอมเมนต์นะครับ เราก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ